อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมากะ อยู่หมองเก่าหมองเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไห้ทงนา อ่าเนาะ โอ้เมื่อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกนี่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิลงดำให้ดำนาพี่น้องเอ้ย ลงดำนาแดงก่อนมานี่ เลยเอาก่อนอื่นกะกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงกันเบิดสุขุสุขคนอุ้ยงูงูงู อุ้ย ตกใจเพิ่น ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทางช่องสายแก้บ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มากสิพาพี่พาน้องเข้าไปอ่าลงไปอัน ลำให้ลำน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายบรรยากาศ ยามนำให้ลำหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โดย ป้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้สิลำหน้าแรงก่อนเนาะเพราะว่า บ่โจะบ่ได้ดำหน้าสองมือเลยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า ฝนฟ้าอากาศฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมก็เลยบ่ได้ดำ โอ้น้ำก็ยังฟูวูฟูเวอร์อยู่ ก็เลยมื้อนี้ก็ลำแถวอ่า ทางนาโน่นแน่ผู้ทางวัดสุขเพิ่นกำลังไถนาอยู่ อืมเอา กาตานี่ก็ยาวแล้ว โอ้ กำลังเขียวงามดีพี่น้อง โอ้ยกระเป๋าลงใส่หางก้าก่อน อ่าให้หน้ารุดใหม่นี่คือสิบ่ได้ดำหรอกเนาะ เพราะว่า น้ำยังลายนะแบบว่าเฮาเป่งน้ำบ่ตก อ่าคันเสียลำก็เพิ่นแหละโอ้เสียลำแต่ท้ายหมู่เพราะว่าเป็นนั่น <laughs> แบบว่าให้ก้ามันใหญ่หั้นนะ อ๋อ ยายปลูกหมักแตง ตามคันใหญ่แล้วเฮ้ย โอ้ แตงกิ่งพี่น้องเนาะ แตงกิ่งแตงกัวต้นสาลี ปลูกตามคันนารุดใหม่ มีเบิดทุกอย่าง อ่า ติโต โอ้ มา โอ้ยทางอ่าแม่จ้อยเพิ่น ลกกะเพิ่นเอาคันจ้องพี่น้องเนาะ มันแดดมือเว้นนี่ โอ้เพิ่นเอาคันจ้องอันกั้ง กากะ สิได้ประมาณนี้เนาะโอ้ตัวนั้นก็ สิได้เอาไปดำ เอาไปโอ้ทางวันศุกร์เพิ่นกำลังไถอยู่ อ๋อ อ๋อ ก้ากะหากระเบิดอยู่หนึ่งตาพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ กระเบิดก้าตาหนึ่ง ตาที่สองก็เริ่ม ได้ครึ่งหนึ่งแล้วตาที่สอง อืม กะอ่า กานี่กำลังขึ้นกำลังเขียวงาม โอ้พี่น้อง โอ้เนาะ ตัวนี้สิดกดกดำแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เฮาเฮาหว่านก่อน เฮาหว่านก่อนก็เลยเอ่อตัวนี้ มันใหญ่แล้วเนาะแต่ว่าตาข้างดังนี่มันยัง ใหญ่แต่ว่ายังอ่อนผูอยู่ โอ้น้ำกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ตัวสแก้วว่าสีดำน้ำยังโผล่ยังเขียวต้องผ่านอยู่ โอ้ เนาะ ดำมาได้ก็เลยหาลำแถวนู้นก่อน มันนี่ก็คือมืดครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกเลยเนาะ โอ้ท้องฟ้าก็ดิ โอ้ เนาะ อ่ะป้าของกล้าเตรียมไปดำก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ามื้อนี้สิดำหน้าแดง ปกติอ่า แต่ก่อนแต่เก่าก็บ่ได้ดำหน้าแดงหรอกเนาะ มื้อนี้ กา ในกานี่ก็เลยสิไปดำหน้าแดง หางมื้อนี้ตัดขึ้นให้งัว ตัดปุ๊ ลูกชายกำลังลงมา ตัดให้ลูกชายสุกจะล่อไปพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าไผว่างก็มาลำหน้าสวยอ่า มาลูกก้าให้สแกลหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปว่างๆค่ะ ตอนนี้ต้องการคนงานอยู่ แต่ว่าหายากยากคนงานกับบ่มี โอ้ไผกระลำหน้าภายหน้ามัน เต็มแล้วเนาะ ขามแบบไงเนี่ย หามก็ได้หลาย เรียบร้อย ตัดแล้ว ตัดห่างเรียบร้อยพี่น้องเนาะ กะเกียมสิไปดำ โอ้ผู้ลูกกากะ เอาโล่ก่อน บ่สุกคนไทยงานน้อยหนึงพี่น้องไอ้พวก เนาะ อ่าบ่ไทยลาย โอ้ย โอ้ลูกชาย ไปเอาก้าเด้อ แม่ตัดไว้แล้ว กำลังย่างลงมา สิไทยครับดำครับแรงพี่น้องงานน้อยหนึ่งเนาะ ดำมือเล็กมือน้อย อ่ะขาดไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะไทยสีลำนาแดง ตอนนี้ก็สิว่านพุยห้องพื้นก่อนก่อนเฮาสีดำนี่ก็ เฮาก็ต้องอ่าว่านพุยห้องพื้นก่อนเพราะว่าถ้าบ่ว่านพุยบ่งาม เนาะ บ่คือน้ำบ้านเขาได้เนาะ ใส่กับพอใส่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ใส่ได้วิ่งกันซื้อ เนาะ ใส่ประมาณนี้แหละ ขันละมาเวลาอะไรกันยัง สลายมันน้ำลายเนาะ เธอเรียกว่าสลายก็ได้เดียว มันห่ม ห่มห่มต้นตาล โอ้ เอา หวานปูเรียบร้อย ก่อนสิได้ดำก็สอมกันหน้าอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมกาตานี่ งาม ใหญ่แล้วเนาะ พอดำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกูให้กูคัน ให้ตัวดำแล้วเมื่อเช้านี้ ป้าให้ตัวดำเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เมื่อเช้านี้บริมีน้ำ มาบัดนี้ดูโอ้ จนท่วมเบิดแถวนี้เนาะ น้ำมาเต็มปากท่อ ป้า โตมันอ่า มันทางเนาะน้ำลงมาแห้ง มันทางอันว่ากกเข่าป้า โต โอ้ เป็นพุ้ยเป็นนั่นนั่นไปอันนี้ โอ้ เก็บกกเข่าก่อน ดักกันดำเมื่อเช้านี้นะพี่น้อยนี่ อ่าโต พวมขึ้นกินข้าวหะเนาะ น้ำยังบ่ได้มา ลงมาโหลด มันลงมาน้ำท่วม เลยทางนี้ โอ้ เราทางกำหนึ่ง หาเก็บเอา ข้าวตัวที่ว่าน้ำเสาะเนาะ ให้ดำเมื่อเช้านี้ จากมาทางใดน้ำก็ซาดว่าได้ บบกจักเถื่อ กลัวอะไรฝนตกเนาะ ตกก็ตกขนาดนี้เลยพี่น้องเนาะสแก้วไปดำหน้าสองมือ ฝนตกน้ำท่วม หาก็ได้ดำ ผลงาน ดำเมื่อเช้านี้อันนี้ดำเมื่อวานนี้ ดำเมื่อเด็กแน่นอน ทางสิเดะพี่น้องเอ้ยคนหนะเฮาเนาะ หลังสุฟ้าหน้าสุดิน ลูกสะหายสาวนา ทางว่าสุขเพิ่นก็ไปคาดนา แล้วแก้วก็เตรียม อ่าก็สิไปดำบาดนี้ เตรียมกล้าไปดำแล้วเพิ่นคาดเพราะว่าแถวโน้นนี่เป็นดินทรายแน่นะพี่น้อย มันเป็นดินทรายแน่เขาก็เลยอ่า คือว่าเนี่ยเนาะ ดำเท่าหน่อยก็แม่นแล้วก็ อ่าถ้าเขาคาดลายไทยลายนี่ก็มันแข็ง ดำบ่ทัน อันนี้แค่แน่เนาะ ดำเท่าหน่อย พอลำทันมันเป็นดินทรายมันแข็ง เพิ่นกำลังลำอ่าไทย คาดอยู่ เก็บลงนู่น เก็บกาฟาดแล้วบ่ ลาย ผมว่า
ร้อยจริง
ค่อยห่มตาไม่ใหญ่วะ
ใช้ข้าวนี่แล้ว ข้าวนี่เลย
แข็งได้คันว่าลำคันว่าลำซ่าให้แข็งกว่าหันหน้า อู้ปักไว้อีก <laughs> บ่ปักกระจือหรอก ว่าน่ะได้อยู่ห่มอยู่เนาะนาย แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้งานตอนแดง งานบ่ใหญ่ปานใด กับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วขาบแรงเนาะ บรรยากาศยามแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าแดดอ่อน ดำหน้าแล้วก็สิไปลูกกาต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่าอ่าเฮาดำแล้วเนาะ สำนี้ก็สิได้ไปลูกกาบัดนี้ บ่ได้หลายปานใดสิบปลายมัดเนาะสิบเศร้าอย่างนี้พี่น้องประมาณสามมัดเนาะ ก็สิได้ไปลูกกาบัดนี้ผู้ตาผู้เนาะ โอ้ยให้ดุดข่อยนี่ยันสิได้ดำอยู่บ่เนาะ เบิ่งแนะนำนะพี่น้อง บัดท้องฟ้าบ่ผู้ คึม คึมมาอีกแล้ว อุ้ยเนาะฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะก็สิประมาณนี้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ อ่าถ่ายทำภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งประมาณนี้แหละสเกลก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้คอยลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดนโดนลงเทื่อจังซี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีเวลาเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ลำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละยากลำไห้ดำนา โดยถ้าว่า แล้วไห้แล้วนาแล้วเฮาก็จังสิได้อ่าลงคลิปไปให้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ โดยเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดี